สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ เล่นทั้งวันนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยทุกหุ้นนะคะ ก็ดีก็ไม่มีแนวทางดูเนาะ ท่านที่แบบ โอ้ อยากได้แนวทางทั้งวันจังเลยนะคะ แบบว่าบ่ต้องแบบว่าอันนี้เนาะ เพราะว่าเลขเวลามันออก มันออกตัวเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขเด่นประจำวันนะ เลขเด่นกำลังวันนะคะ สามารถใช้เล่นได้หมดเลยนะคะ ทั้งหุ้น ฮานอย ลาวพัฒนานะคะ แล้วแต่มันสิไปละค่ะ แล้วแต่มันสิไป ทุกคนมักนำ ทุกคนก็จั่งจัด ทุกคนขัด ทุกคนก็จั่งผ่านเนาะจ้ะเนาะ มาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันเนาะ งวดเมื่อคืนนี้ก็โดนสอยอีกแล้วนะคะ เจาะไม่แตกนะคะ 24727 นะคะ ตารางแตกไปนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ใครวินตารางก็ดีใจด้วยนะคะ มื้อนี้ละค่ะ แอดสิเอาคืนค่ะ มันเสร็จแอดแท้ค่ะ มื้อนี้ ห่วย บ่ถืกมื้อนี้แอดสิพักเด้อค่ะ ไม่ถูกคืนนี้นะคะ ถ้าเบิ่งโลด ข้อยสิพักดาว <laughs> ข้อยสิพักสอยดาว เอานี่นะคะ อันนี้แอดก็ไม่ได้ดูนะคะ ว่าเข้าไม่เข้าเนอะ พินิจพิจารณากันเบิ่งค่ะ ไปดูแต่ดาวนะคะ โมโหดาว โดนดาวสอยนะคะ โดนดาวสอยอีกแล้วค่ะ แอดโดนดาวสอย เดี๋ยวมันเจอแอดมื้อแลง แอดโมโหแล้ว แอดเอาจริงแล้วค่ะ <laughs> เอาจริงทุกวันนะคะทุกคน มันบ่ได้ สายรูดสายวินดีใจด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ไปได้บ่เนาะ 890 วันนี้นะคะ 890 เอาไปได้ก็ดีใจนำเนาะ 890 ส่วนมากนี่ฮานอยเข้าดีนะคะ แตกดีเลยนะคะ ฮานอยนะคะ เข้าดีดีได้ฮานอยค่ะ ไปแตกดีค่ะฮานอยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดปล่อยชุดนี้เสร็จนะคะ สักพักแอดก็ปล่อยชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ ทุกคน ลาวพัฒนานะคะ โอ้ กว่าสิเฮ็ดแล้วค่ะ ตื่นสายนะคะ ทุกคน ตื่นสายกว่าสิเฮ็ด นั่งเฮ็ด เฮ็ดนั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ กว่าจะได้แต่ละแนวทางนะคะ ก็ยังว่าละ มันก็นั่งคิดนั่งหยังเนาะ หัวหงอกหมดแล้วจ้ะทุกคน ซื้อยาย้อมผมให้ข้อยแหน่ โอ้ย ไอ้หัวหงอกนี่ เป็นเพราะเราคิดหวยเยอะแน่เลย แอดว่านะคะ ทุกคน ตายแล้ว เส้นเล็กเส้นน้อยนะคะ เกิดขึ้นมาก็มีแต่หงอกนะคะ โอ้ย แอดละกลุ้มใจค่ะ <laughs> ผมแอดเส้นเล็กๆเองนะคะ มันคือหงอกแท้ หรือเฮ็ดสีผงสีผมเมื่อก่อนเฮ็ดหลาย เฮ้ย เว้าก็เว้าเถาะ เอามาดูนะคะ สี่ลาวเช้านะคะ 27 นะคะ วันที่ 27 สิงหาคมนะคะ 890 นะคะ 83 84 85 นะคะ 93 94 95 03 04 05 นะคะ 804 นะคะ 9635 นะคะ 804 9635 นะคะ สอยดาวคืนนี้นะคะ สอยดาวคืนนี้วันที่ 26 นะคะ เน้นๆ หุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์ มื้อแลงนี่ล่ะ เสร็จแอดแท้ มันเสร็จแอดแท้นี่ บ่เข้านี่ให้เตะเลยค่ะนี่ <laughs> หยอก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  ลองเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ลองเบิ่งดูเป็นแนวทางกันก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดก็เจาะไม่เข้าเลย ช่วงเจาะเข้านะมันฟลุกบ่จัก 890 นะคะ แอดให้ 890 เนาะ 84 85 86 87 นะคะ 94 95 96 97 เนาะ 04 05 06 07 นะคะ แอดให้แบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ในตารางมี 496 นะคะ 8507 นะคะ 496 8507 มันเสร็จแอดแท้มื้อแลง โอ้ย มื้อแลงบ่เข้าให้เตะเลยค่ะ <laughs> มื้อแลงบ่เข้าแอดให้เตะเลยค่ะ เอาลองดู ลองดู ลองดู มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ขัดก็ค่อยจัดค่ะ <laughs> มักกะจัดค่ะ ขัดกะจัด แคปเลยค่ะ สายสอยดาวนะคะ คืนนี้มื้อแลงนี่ละ ข้อยสิพาไปสอยดาวเนาะ เอาเงิน หาเงินมาใช้ หาเงินไว้ไปสอยอันลาวต่อ อุ้ยตายแล้ว มันขึ้นน้ำโค้กแอด เดี๋ยวปล่อยชุดนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวปล่อยชุดสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ปล่อยชุดสรุปลาวพัฒนาให้ กว่าสิเฮ็ดแล้วแต่ละอัน แอดก็เป็นคนช้านะคะ เป็นคนช้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ แอดถึงต้องทำแนวทางค้างไว้นะคะ เพราะว่าแอดช้าค่ะทุกคนนะคะ ช้าด้วย กว่าจะโหลด กว่าจะนู่นนี่นั่นนะคะ เฮ็ดได้สองบรรทัดแอดก็ไปแล้วค่ะ เลาะตะนองตะนองตะนอง พักสมอง ข้ออ้างค่ะ เล่นทั้งวันวันพุธนะคะ วันที่ 27 นะคะ เด่น 5 6 7 นะคะ 52 53 54 62 63 64 72 73 74 นะคะ ทุกคนนะคะ 573 69 24 นะคะ 567 564 537 534 นะคะ 627 624 637 634 นะคะ อันนี้ก็เลขธูปนะคะ เลขธูป โอ้ย 522 พากันแปลงจั่งใดคือบ่แปลงเป็น 511 โอ้ย แอดก็บ่มีความสามารถแปลงได้ โอ้ย จะแม่นเหยียบซ่านดังคัก อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวแอดสิจุด กันยังว่า แอดว่าแอดสิถ่ายแล้วไลฟ์สดเสร็จนะคะ จะถ่ายกล้วยให้ดูนะคะ มีแต่หนึ่งค่ะ แอดแนมไปไสเห็นกล้วยเนาะ ตอนจุดธูปนะคะ แอดก็บอกอยู่ เห็นแต่เลขหนึ่งเต็มไปหมดอยู่ เห็นแต่เลขหนึ่งเต็มกล้วยไหมคะ โอ้ย ก็ยังว่าจะแม่นเจ้าของซั่วค่ะ ซั่วอีหลีค่ะ ก็ว่าอยู่ แนมไปไสก็เห็นแต่เลขหนึ่งเนาะ โอ้ย ถ้าฮู้ปานนั้นคงรวยแล้วเนาะเฮาเนาะ หวยออกแล้วมันก็แม่นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตอนหวยบ่ออกจักอยู่ไสดอกหนึ่ง หวยออก 11 แล้วแม่นขนาดว่า เลขกล้วยก็มา เลขฝันก็มี ข้อยบอกแล้ว <laughs> โอ้ย งึดเจ้าของหลาย หวยออกแล้วคิดพ้อหมดซุสิ่งซุอย่างค่ะ ตอนหวยบ่ออกหัวสมองบ่แล่นเลยค่ะ ตอนหวยบ่ออกนี่ หัวสมองนี่อึนมึนงงอยู่นะคะ <laughs> ฝ่ายหาเลขดัง ฝ่ายหาเลขดัง เอาฝ่ายหาเลขดังหามาจ้ะ ฝ่ายหาเลขดังนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยทำให้นะคะทุกคน โอ้ รัฐบาลไทยแอดก็เขียนเลขล็อกได้สามบรรทัด เขียนได้สามล็อกนะคะ แล้วก็ไปหาเลาะแล้วค่ะ สิฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ล็อกสามตัวบนเนาะทุกคนเนาะ ชุดเต็มนะคะ เอาไว้ดูเล่นนะคะ เอาไว้เบิ่งเพื่อความบันเทิง แม่นบ่ เอาแคปเอาเลยนะคะทุกคน แคปเอาเลยเด้อค่ะ จักสิออกตัวใดดอกหวยก็ได้ เจ้าที่คือบ่อันแบบว่า เจ้าที่ก็บ่ลอยอ่องลงอ่องลง เจ้าที่ก็มีแต่ให้แปลได้ เดี๋ยวนี้ไผสิไปแปลได้เนาะ แปลได้อยู่หั้นแหล้ว 522 มันออก 511 โอ้ย ตาซังค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ มาลุ้นเลขธูปกันยังว่า แม่นก็สูตรกับธูปนี่แหละค่ะ โอ้ย เจ้าที่รู้จักหลักร้อยได้ เจ้าที่เข้าหลักร้อยทุกงวดเลยนะคะทุกคน ทุกคนสังเกตไหม งวดก่อนนี้ก็เข้า 5 นะคะ โอ้ย เจ้าที่เข้าหลักร้อยหลายงวดแล้วเด้นี่ เจ้าที่คือฮู้จักหลักร้อยวะ เอารอดูนะคะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นแอดสิจุดดอก มื้ออื่นเช้าเนาะ เช้าแอดกับเช้าคนอื่นไม่เหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ ข้อยนั่งบีบสิวจนแม่นข้อยมีความสุข เอาลองเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า มื้อแลงเฮาไปสอยดาวเด้อ แอดสิพาสอยดาวแบบปังๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ